ธนาคารออมสินปรับเกณฑ์ในการปล่อยสินเชื่อให้กับประชาชนทั่วไปและภาคธุรกิจ รายละเอียดเป็นอย่างไรคลิปนี้เถ้าแก่ใหม่จะมาสรุปให้ฟังครับสวัสดีครับพบกับผมครับเกียรติเกียรติรัตน์จินดามณีครับกับช่องเถ้าแก่ใหม่เพื่อนคู่คิดธุรกิจ SME ครับล่าสุดนะทางธนาคารออมสินครับได้มีการปรับเปลี่ยนกฎเกณฑ์ในการที่จะพิจารณาสินเชื่อนะฮะซึ่งจากปกติเวลาการพิจารณาสินเชื่อเนี่ยปัจจัยหนึ่งเวลาทางธนาคารนำมาคิดก็คือในเรื่องของกระแสเงินสดนะครับกระแสเงินสดเราดูได้จากที่ไหนครับดูจากในตัว statement ต่างๆของพวกเรานะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของที่เป็นประชาชนทั่วไปพ่อค้าแม่ขายหรือแม้กระทั่งในส่วนของการทำธุรกิจนะฮะธนาคารออมสินครับปรับเกณฑ์ในการปล่อยสินเชื่อนะครับหันมาใช้ในส่วนของที่เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันแทนกระแสเงินสดนะกระแสเงินสดอย่างที่ผมบอกให้ฟังแล้วนะครับก็คือเรื่องของ statement นะครับเพื่อช่วยเหลือประชาชนและภาคธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากการเข้าถึงสินเชื่อเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับทั้งนี้ครับนายวิทัยนะฮะรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดเผยว่าครับทางธนาคารออมสินได้ปรับเกณฑ์การปล่อยสินเชื่อในภาวะโควิด สิบเก้า อย่างนี้ครับโดยใช้หลักเกณฑ์ที่เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันแทนการพิจารณาในส่วนของกระแสเงินสดนะครับเพื่อช่วยเหลือประชาชนและภาคธุรกิจที่มีปัญหาเรื่องของตัวสภาพคล่องเช่นนี้นะครับเพราะการวิเคราะห์ในส่วนของรายได้ของผู้ประกอบการนะครับที่จะมาขอกู้ทั้งประชาชนและในส่วนของภาคธุรกิจนะครับคงไม่สามารถทำได้นะครับไปอีก หนึ่งถึงสอง ปีเหตุผลครับเพราะว่ารายได้มันไม่แน่นอนบางเดือนเนี่ยแต่ถ้าเจอภาวะอย่างเงี้ยบางธุรกิจเนี่ยแทบจะไม่มีรายได้เลยนะครับก็มีแต่รายจ่ายเพราะฉะนั้นถ้าเอาตรงนี้มาคิดมันก็จะคิดลำบากอยู่พอสมควรนะครับเมื่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ครับจำเป็นต้องหยุดชั่วคราวอย่างที่ผมแจ้งให้ทราบแล้วนะครับย่อมส่งผลกระทบต่อรายได้นะครับของประชาชนและผู้ประกอบการนะดังนั้นนะครับหากยังใช้เกณฑ์เดิมๆนะครับไม่มีการปรับเกณฑ์ก็ไม่มีโอกาสที่จะกู้ได้นะเพราะฉะนั้นครับลูกหนี้ก็อาจจะไม่สามารถที่จะเข้าถึงในส่วนของสินเชื่อได้ครับสุดท้ายก็อาจจะกลายเป็นหนี้เสียของธนาคารก็ได้นะครับสำหรับการดูแลหนี้เสียนะฮะของธนาคารออมสินครับเชื่อมั่นว่าครับสามารถที่จะบริหารจัดการหนี้เสียให้อยู่ ภายในเป้านะฮะก็คือไม่เกิน สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับภายในปีนี้นะครับและเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับในส่วนของธนาคารออมสินเองครับจะมีการเพิ่มสำรองนะเพิ่มเงินสำรองเนี่ยเพิ่มเติมขึ้นด้วยนะครับเพื่อสำรองหนี้เสียที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะแม้จะส่งผลกระทบต่อกำไรของธนาคารลดลงนะครับแต่ธนาคารก็จะมีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับในส่วนของการให้สินเชื่อครับในโครงการที่เกี่ยวลักษณะของการจำนำทะเบียนรถนะฮะโดยมีรถยนต์เนี่ยเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันนะฮะโดยการลดดอกเบี้ยให้ลดเหลือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับจากอัตราดอกเบี้ยในตลาดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะแต่ถ้านำรถเนี่ยมาเข้ากับธนาคารออมสินจะคิดแค่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมถึงการให้สินเชื่อนะครับของกลุ่ม SME ที่มีที่ดินนะครับนำมาเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันในอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ ห้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับต่ำกว่าดอกเบี้ยนะครับในตลาดเนี่ยที่สูงถึง สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ถ้าเรามีที่มีทางนะครับก็มายื่นเรื่องขอกู้นะครับแล้วก็ใช้ที่ดินเนี่ยเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันดอกเบี้ยแค่ ห้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและนี่ก็คือหลักเกณฑ์ใหม่นะที่ทางธนาคารออมสินปรับนะครับเพื่อที่จะให้ทางประชาชนทั่วไปและ SME เข้าถึงในส่วนของสินเชื่อนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ท่านอย่าลืมนะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งช่องเถ้าแก่ใหม่ไว้นะครับรวมถึงแชร์บอกต่อเพื่อนๆท่านจะได้ไม่พลาดอัปเดตข้อมูลดีๆในเรื่องของการทำธุรกิจโอกาสในการที่จะสร้างอาชีพสร้างรายได้รวมถึงการเข้าถึงแหล่งเงินทุนใหม่ๆจากทั้งทางภาครัฐและภาคเอกชนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ